การทำหนังหมูเจนะครับใช้วัตถุดิบอะไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเรียนรู้การใช้ ผงบุกแล้วกันนะครับ ตัวนี้เรียกว่าผงบุกนะ ผงบุกมันจะเป็นสีน้ำตาล นะครับผงบุกสีน้ำตาลเห็นไหม นี่นะครับมันจะเป็นเกล็ดเล็กๆเลยนะ แต่ละที่นะครับผงบุกเนี่ยมันก็จะมีหลายเกรดมันก็จะมีหลายเกรดมีผงบุกสีน้ำตาลผงบุกขาวนะครับยิ่งผงบุกยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่นะครับราคามันก็จะแพงขึ้นมากเท่านั้น นี่คือผงบุกสีน้ำตาลนั่นเอง นะครับ ต่อไปวัตถุดิบตัวต่อไปนะครับก็คือ อันนี้เป็น ฟอสเฟต นะครับ ตัวฟอสเฟตเนี่ยเราใช้จำนวนไม่เยอะใช้ไม่มาก นะครับใช้แค่ในส่วนที่ผมสูตรที่ผมทำอยู่นี้ใช้แค่1ช้อนชาอันนี้ก็เป็นช้อนกาแฟแล้วกันครับใช้พูนๆแบบนี้เลย1ช้อนเต็มๆแบบนี้นะครับใช้1ช้อนอัตราส่วน1ช้อน นะครับ ต่อไปเป็นผงปรุงรส อันนี้เป็นผงปรุงรสนะครับ ต่อไปก็เป็นกลิ่นนะครับผมจะแต่งกลิ่นให้ด้วยนะครับเพราะว่าบางที่ผงบุกเนี่ยมันจะมีกลิ่นแรงนะครับวันนี้ผมได้ดัดแปลงแล้วก็ปรับปรุงให้เรามีรสชาติสัมผัสแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยโดยการแต่งกลิ่น1ช้อนชานะครับและก็น้ำใช้น้ำเปล่าทั่วไปเลยนะครับใช้น้ำเปล่าทั่วไปนะครับมาดูอัตราส่วนใช้เท่าไหร่นะเราจะมีอัตราส่วนตรงนี้อยู่แล้วผมจะมีตัววัดตวง นะครับ ในสูตรนี้นะครับเราจะต้องใช้ถาด เก่าแล้วนะครับแต่ว่ายังใช้ดีนะครับถาดนี้เรียกว่าถาดสี่เหลี่ยม7นิ้วนะครับถาด7นิ้ว นะครับต่อหนึ่งสูตรที่ผมทำนี้คือใช้ถาด7นิ้วนั่นเองนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรารู้แล้วอุปกรณ์แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็จะมีเท่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นั่นเอง เห็นไหม อันดับแรกนะครับขั้นตอนแรกเลยเราชั่งผงบุก สูตรนี้นะครับผงบุกใช้40 กรัมนะครับนี่คือผงบุกที่ผมชั่งตวงไปแล้ว40 กรัมนั่นเองนะครับ ต่อ ฟอสเฟต1ช้อนชานะครับหรือว่า1ช้อนเล็กนะที่ช้อนที่เราชงกาแฟนั่นนะครับประมาณช้อนเต็มๆอย่างนี้เลย ช้อนพูนๆแบบนี้1ช้อน กาแฟช้อนชานั่นเอง นะครับ และก็น้ำ500 ml หลายคนบอกml มันเท่าไหร่อ่ะ นะครับ500 ml ก็คือ500 กรัมนั่นแหละครับนะหรือว่าครึ่งกิโลนั่นเอง นะครับมันจะมีชั่งตวงไว้แล้วนี่นะครับ500ขีด น้ำเปล่า500 ml ผงปรุงรสนะครับใช้ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ ช้อนกินข้าวเราเนี่ยแหละครับใช้ผงบุกผงปรุงรส ใช้ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ นี่คืออัตราส่วนส่วนกลิ่นนะครับใช้แค่ครึ่งช้อนชานะครับแค่ครึ่งช้อนเล็ก กลิ่นใช้ครึ่งช้อนนะครับประมาณ 3-4 หยดเท่านั้นเองนะครับให้มันกลบกลิ่นของกลิ่นบุกนะครับกลิ่นบุกมันจะมีกลิ่นแรงนิดนึงแล้วก็เติมกลิ่นนี้เข้าไปมันจะทำให้รสสัมผัสต่างๆเนี่ยนะครับรสชาติมันก็จะหอมขึ้นมานะครับกลิ่นเนี่ยก็จะเรียกว่าจะเป็นคล้ายๆน้ำหอมแล้วกันนะครับเพื่อที่จะปรับให้ผงบุกเนี่ยที่มีกลิ่นแรงอยู่แล้วนะครับมีกลิ่นหอมขึ้นนั่นเอง นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตัวตีแป้งตัวนี้นะครับละลาย ขั้นตอนนะครับวิธีการทำ ง่ายๆเลยนะครับ เราชั่งตวงน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ500 กรัม เราแค่ใส่ ฟอสเฟต1ช้อนชานะครับหรือว่าช้อนกาแฟเราเนี่ยครับ1ช้อนเต็มๆใส่เข้าไปในน้ำเลย ใส่เข้าไปในน้ำ500 กรัม อย่างนี้นะ1ช้อนแล้วก็ทำให้มันละลาย ตีตีตีให้มันละลาย ต่อไป ผงปรุงรส1ช้อน ผงปรุงรส1ช้อน ใส่เข้าไปในน้ำ นะครับแล้วก็แต่งกลิ่น ใส่กลิ่นหมูครึ่งช้อนชา ใส่นิดเดียวนะครับ ใส่นิดเดียว พอนะครับให้มันมีกลิ่นหอมเท่านั้นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็ ละลายฟอสเฟตผงบุกละลายฟอสเฟตนะครับแล้วก็ผงปรุงรส ในน้ำให้เรียบร้อยเลย เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายมาดูนะครับ ใส่ผงบุก40 กรัมเข้าไปได้เลย ใส่ผงบุกเข้าไป40 กรัมแล้วก็ ค่อยๆตีผงบุก นะครับกับน้ำ ตัวผงบุกเนี่ยนะครับผงบุกกับน้ำเนี่ยนะ มันจะค่อยๆเหนียวข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะเริ่มเหนียวข้นขึ้นเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับไม่เกิน1นาทีนะมันจะเริ่มเหนียวข้นขึ้นเรื่อยๆ ครับเราตีไปเรื่อยๆผมจะให้ดูใกล้ๆมันจะเริ่มเหนียวข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเหนียวข้นมันก็จะเริ่มฝืดมือแล้ว นะใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับจับเวลาเลย นะครับจับเวลาเลยนะครับ ไม่เกิน1นาทีนะ มันก็จะเริ่มเหนียวข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเหนียวข้นขึ้นเรื่อยๆเลย นะครับมีใครสอบถามอะไรไหมนะครับใครมีคำถามอะไรเขียนไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคำถามให้นะครับ ฟอสเฟตคืออะไรนะครับฟอสเฟตคือ เคมีนะครับที่จะทำให้ผงบุกเนี่ยแข็งตัว นี่นะครับให้ดูใกล้ๆ เริ่มเหนียวข้นแล้วครับเริ่มเหนียวขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เมื่อมันเหนียวแล้วนะครับเห็นไหมมันข้นแล้ว มันเริ่มจะแข็งตัวนะครับ มันเริ่มจะแข็งตัวแล้ว เหนียวเหมือนเป็นวุ้นเลยนะครับ เอาละมันเริ่มแข็งตัวแล้วนี่นะครับเหนียวเป็นวุ้นแบบนี้เลย ผมจะค่อยๆเทใส่ถาด7นิ้ว นะครับค่อยๆเทไปตรงกลางเลยครับ เทไปตรงกลาง เทไปจนหมดเลย เทไปจนหมดครับผมเสร็จเรียบร้อยเขย่าถาดนิดนึงนะครับให้มันเสมอกันให้มันเรียบเสมอกันนะครับ ให้มันเรียบเสมอกัน เห็นไหม เกลี่ยถาดมันจะแข็งตัวภายใน1นาที ครับมันจะแข็งตัวภายใน1นาทีเสร็จแล้วนี่คือวัตถุดิบอย่างดีนะครับที่เราจะไปทำยำทำลาบนะครับทำแหนมได้ด้วยนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราเทลงใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนำไปนึ่งนะครับไฟกลางๆ25นาทีไฟกลางๆในซึ้งนะครับ ฝาปิดไว้ด้วยนะครับฝาปิดไว้ในซึ้งนะครับฝาปิดไว้นึ่งไฟกลางๆนะครับ25นาที นะมันจะเริ่มแข็งตัวแล้วเห็นไหมนี่แข็งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ นะครับ มันจะแข็งตัวภายใน1นาทีเลยนะ เห็นไหมนี่ เสร็จแล้วนำไปนึ่ง ในซึ้งนะครับตั้งไฟกลางๆจับเวลาเลยนะครับ25นาทีปิดฝาไว้นะครับไม่ต้องเดือดน้ำไม่ต้องเดือดมากนะครับ ไม่ต้องแบบเดือดแค่เป็นน้ำที่มันมีไอขึ้นมานะครับก็จับเวลามันก็จะเริ่มแข็งตัวเซตตัวเซตตัวแข็งโป๊กเลย หลังจากที่นึ่ง25นาทีนะครับ มันก็จะเริ่มแข็งขึ้นมาทันทีนี่คือขนาดนี้เรายังไม่นำไปนึ่งนะมันก็เริ่มแข็งแล้วนะเห็นไหม เอาละตอนนี้นะครับผมจะนำไปนึ่งแล้วก็จะมาหั่นให้ดูนะครับผมจะลัดขั้นตอนให้เราเลยนะครับลัดขั้นตอนก็คือนำตัว ผงบุกหรือหนังหมูเนี่ยที่ผมนึ่งเสร็จแล้วผมจะเอามาให้ดูตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าผมได้นึ่งไว้บางส่วนแล้วนะครับเป็นการลัดขั้นตอนให้กับทุกท่านทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันตอนนี้เลยครับผม และนี่ก็คือนะครับตัวที่ผมนึ่งเสร็จแล้วพอเรานึ่งเสร็จแล้วนะครับพักไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาห้ามเด็ดขาดห้ามเอาไปใส่ในช่องฟิต <laughs> พอนึกออกไหมห้ามเด็ดขาดห้ามเอาไปใส่ในช่องฟิต นะครับเพราะว่ามันจะเหนียวเป็นหนังสติ๊กเลยนะครับเราแช่น้ำแล้วเอาไว้ในช่องธรรมดา ก็พอนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันวิธีการหั่นผมจะให้ดูว่ามันเหนียวเด้งดึงขนาดไหนนะครับมา เป็นไงนะครับนี่ เหมือนหนังหมูเลยไหม นี่ครับหนังหมูเจ เป็นแผ่นอย่างนี้เลย เหนียวเด้งเหมือนหนังสติ๊กอะคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่าอยู่ที่อัตราส่วนครับถ้าใครทำเหนียวแข็งก็แข็งนะครับอยู่ที่อัตราส่วนที่ผมให้ไปเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับนี่นะฮะนี่ผมไป ใส่น้ำแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้แล้วนะครับ นี่ไม่ต้องใส่แช่ฟิตนะไม่ต้องใส่ช่องฟิตแล้วถ้าใส่ช่องฟิตอะเรียบร้อยเลยนะครับกินไม่ได้เลยนะ แช่น้ำไว้ใส่ช่องตู้เย็นช่องธรรมดา นี่นะครับหนังหมูเหมือนหนังหมูไหม เปเวอร์ไหมนะครับมาดูเดี๋ยวผมจะหั่นให้ดู ทีละขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับ ตัวหนังหมูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะหั่นให้ดูยังไงดี ใส่จานแล้วกันนะ หั่นใส่จานแล้วกันนะแล้วก็จะให้ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวหั่นก่อนแล้วกันมันจะเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับเป็นบุกเนี่ยคล้ายๆปลาหมึก แน่เมนูนี้เอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปทำ หมึกหมูกึ้ง หมึกหมูกึ้ง เอาไปทำปลาหมึกเจก็ได้ครับเอาไปทำกุ้งเจก็ได้ครับยำลาบนะเอามาหั่นเล็กๆนะครับไปทำยำทำลาบนะ แล้วก็เอาไปทำแหนมหั่นเล็กๆเนี่ยไปใส่กับแหนมได้อร่อยด้วยใครทำแหนมแล้วใส่ผงบุกนี้มันจะรสชาติมันก็กรุบๆนะครับรสชาติมันจะกรุบๆกรอบๆเดี๋ยวผมจะหั่นเล็กๆให้ดูแล้วกันนะ ใครมีคำถามอะไรสงสัยตอนนี้นะครับเราพิมพ์คำถามไว้ในช่อง คอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์มาเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะนั่งคุยแป๊บหนึ่งนะครับให้เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการทำเมนูวันนี้ มันสามารถหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะ อยู่ที่ฝีมือการหั่นของเรามากกว่า นี่นะครับ ล่วงไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวผมจะหั่นให้ดูอีกแล้วกันสักนิดหนึ่ง หั่นเป็นแบบ เส้นๆเดี๋ยวจะหั่นเป็นเส้นเล็กๆให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะเอามาโชว์นิดนึงเนาะ ขอหั่นอีกสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะ มันเหนียวเหนียวนุ่มดึงดึงดึงนะครับเหมือนกับหนังหมูนะครับไม่เหมือนหนังสติ๊กนะเหมือนหนังหมู เหมือนหนังหมูเจเลยทีเดียว เอาละนี่นะครับเสร็จเรียบร้อย ให้ดู เป็นยังไงกัน เป็นไงบ้างครับ นี่คือหนังหมูเจนะครับถ้าเราเห็นเนี่ยออนไลน์มันก็จะ ไม่ได้กลิ่นนะครับไม่ได้รสชาติเราจะเห็นภาพแล้วก็ได้ยินเสียงของผมเท่านั้นเองนะครับเสียดายการเรียนออนไลน์มันจะทำได้แค่นี้นะครับจากภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเราจะรู้เลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับรสชาติก็ผมใส่ผงปรุงรสไปแล้วนะครับและผมก็ใส่แต่งกลิ่นไปนิดนึงนะครับตรงนี้มันก็จะมีรสชาติแล้วก็หอมอร่อยนี่คือหนังหมูเจนะครับสูตรพ่อครัวซั่นสี่ เดี๋ยวเราจะให้มาดูใกล้ๆแล้วกันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับและนี่ก็คือหนังหมูเจนะครับสูตรพ่อครัวซั่นสี่ สอนทำอาหารเจนะครับ